สุพัฒนพงษ์เผยลดจ่ายเงินประกันรายได้ ถามสมคิดปุ๋ยคนละครึ่งใช้เงินเท่าไหร่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยวันนี้วันพฤหัสบดีที่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ วันที่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าว ถึงนโยบายปุ๋ยคนละครึ่งที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยชูเป็นนโยบายหาเสียงว่า สามารถทำได้ต้องดูว่าใช้เงินเท่าไหร่ ส่วนรัฐบาลปัจจุบันขณะนี้เน้นดำเนินนโยบายโดยให้ความสำคัญกับเรื่องอนาคต เพราะการช่วยชาวไร่ชาวนานั้นมีอีกหลายวิธีสามารถดำเนินการได้ โดยขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำงานร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงพลังงานโดยไปทำแมปปิ้งพื้นว่าเพื่อโซนนิ่งการปลูกพืชตามสภาพภูมิอากาศและภูมิรัฐศาสตร์นั้น แล้วทำได้กำไรรัฐไม่ต้องประกันรายได้และสามารถรู้ได้ว่าคนไหนรับเงินประกันรายได้คนไหนไม่ได้รับคาดว่าอนาคตรัฐจะจ่ายเงินประกันรายได้ น้อยลง นายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่าพื้นที่โซนนิ่งทางการเกษตรได้ดำเนินการแล้วโดยจากการสำรวจพบว่าพื้นที่ล้านกว่าไร่ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นและแบ่งไปทำวิสาหกิจชุมชนพืชพลังงานได้ แต่โรงไฟฟ้าชุมชน ไปติดเรื่องร้องเรียนของประชาชนอยู่ แต่เป็นเรื่องใหญ่ของกระบวนการ เมื่อถามว่าเงินที่ใช้ประกันรายได้สินค้าเกษตรก็ยังเพิ่มขึ้นนายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่าเพราะเพิ่มขึ้นรัฐบาลจึงแก้ วิธีการแก้ไม่ใช่แค่เรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง แต่ต้องช่วยเหลือเกษตรกรทำอย่างไรให้เกษตรกรได้รับรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เกษตรกรจะปลูกซึ่งปัจจุบันพืชการเกษตรส่วนใหญ่เป็นพืชคาร์โบไฮเดรตแหล่งน้ำเข้าไม่ถึงเกษตรกรก็รู้ดีเพราะเกษตรกรยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไร พอมีกระบวนการโซนนิ่งก็จะช่วยได้เรื่อยๆ ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่ให้ความรู้ร่วมกับการติดตามดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน และกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆกำลังใจ และเสียงติชมที่มอบให้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ